สวัสดีค่ะ ท่านข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News กับดิฉันปาจารีสนสินพงศ์ค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ พี อี เอ ให้ความสำคัญกับการพัฒนาองค์กรที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนนะคะ โดยได้มีการดำเนินโครงการในการพัฒนาสำนักงาน พี อี เอ ให้เป็นสำนักงานสีเขียวหรือว่า Green Office มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงทุกวันนี้ ซึ่งได้มีการรณรงค์ให้พนักงานมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เพื่อเป็นการร่วมกันลดภาวะโลกร้อน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ไฟฟ้า การคัดแยกขยะ โดยมีเป้าหมายในการขยายผลให้ครอบคลุมสำนักงานทั่วประเทศนั่นเองค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ พี อี เอ ได้จัดกิจกรรม Green Day ที่อาคาร แอล อี ดี สำนักงานใหญ่ เพื่อรณรงค์ให้พนักงานร่วมคัดแยกขยะและจัดการของเสียอย่างมีประสิทธิภาพ และส่งเสริมให้พื้นที่ปฏิบัติงานมีสภาพแวดล้อมที่ดี มีการดำเนินกิจกรรมต่างๆที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ตามแนวทางการพัฒนาสำนักงานสีเขียว หรือ Green Office โดยในปีนี้นายสมพงษ์ปรีเปรมผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เปิดตัวด้วยการขี่มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเข้ามาในงาน เพื่อร่วมเปิดกิจกรรมทิ้งขยะลงถังไปพร้อมๆกับผู้บริหาร สายงานและพนักงานในอาคารอื่นๆที่เข้าร่วมกิจกรรม และยังได้รับชมการถ่ายทอดสดกิจกรรมที่อาคารต่างๆจัดขึ้น เริ่มจากอาคาร ห้าสิบ ที่ได้จัดเตรียมพื้นที่พักผ่อน และให้ความรู้เรื่อง Green Office แก่พนักงานและบุคคลทั่วไป รวมทั้งเพิ่มพื้นที่สีเขียวด้วยการปลูกต้นไม้
ตรงนี้เป็นการสร้างพื้นที่สีเขียวให้กับอาคารนะครับ แล้วก็จะเป็นการสร้างจุดพักผ่อนหย่อนใจ อันนี้ทั้งทั้งในส่วนของตัวพนักงานเอง แล้วก็ผู้ที่มาติดต่อนะครับ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญเนี่ยผมมองว่ามันเป็นสัญลักษณ์นะครับ เป็นสัญลักษณ์ว่าพวกเราเนี่ยจะ ดำเนินงานตามนโยบายของท่านผู้ว่าการอย่างมุ่งมั่นต่อไปครับ
ส่วนอาคาร สาม โชว์ห้องต้นแบบสำหรับจัดพิมพ์หรือถ่ายเอกสาร เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีในการทำงานให้แก่พนักงาน รวมทั้งกิจกรรมทำความสะอาดแผงโซล่ารูฟท็อปที่ติดตั้งบนหลังคาอาคารเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตกระแสไฟฟ้า
บนอาคารเรามี solar rooftop แต่ solar rooftop ก็ไม่ใช่ว่าติดแล้วติดเลยแล้วฉันกลับบ้านเลยไม่ใช่ เราก็ต้องดูแลรักษามันนะครับ การดูแลรักษามันถามว่ายากไหมไม่ยาก ก็เพียงล้างทำความสะอาดให้ตัวแผงเซลล์นั้นไม่มีฝุ่นละอองมาเกาะพอฝุ่นไม่มีฝุ่นละอองมาเกาะตัวแผงเซลล์แสงอาทิตย์นั้นก็จะผลิตกระแสไฟฟ้าได้เต็มประสิทธิภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ตามด้วยกิจกรรมเดินทรูปถือป้ายรณรงค์ประชาสัมพันธ์นโยบายการแยกขยะและการกำจัดของเสียอย่างถูกต้อง บริเวณห้องอาหารของอาคาร แอล อี ดี รวมทั้งการเปลี่ยนมาใช้หลอดไฟ แอล อี ดี ทั้งหมด
ปริมาณคนที่มาใช้บริการห้องอาหารที่นี่เยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นการกำจัดขยะการแยกขยะให้ ถูกถังถูกที่ถูกทางเป็นเรื่องที่สำคัญมากงั้นการกิจกรรมเดินทรุปวันนี้ก็จะเป็นการที่จะเชิญชวนให้พนักงานเรารู้ว่าเราต้องจัดการกับขยะกันที่เกิดจากการใช้ห้องอาหารอย่างนี้อย่างไรนะครับเพื่อให้มีปริมาณขยะน้อยที่สุดนะครับแล้วก็มีการกำจัดที่ถูกวิธีด้วย
ปิดท้ายที่อาคาร ห้าสิบเอ็ด ซึ่งจัดการดูแลภูมิทัศน์ทำความสะอาดใบไม้เศษขยะ รวมทั้งโชว์ระบบบริหารจัดการไฟฟ้าภายในอาคารด้วยระบบอัตโนมัติ
เรื่องของระบบไฟฟ้านะครับ เรามี การบริหารที่เป็นระบบไฟฟ้าแบบอัตโนมัตินะครับ เปิดปิดแสงสว่างนะครับ แล้วก็ เครื่องปรับอากาศนะครับสำหรับในส่วนของระบบน้ำนะครับ เราก็ช่วยประหยัดน้ำกรณีที่เราใช้ก๊อกหัวก๊อกที่เป็นอัตโนมัตินะครับ
นอกจากนี้ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคยังได้มอบประกาศนียบัตรให้แก่ สาม สายงานได้แก่ สายงานกิจการสังคมและสิ่งแวดล้อม สายงานธุรกิจ และสายงานการไฟฟ้าภาค สี่ ซึ่งได้คะแนนสูงสุดในความมุ่งมั่นและพัฒนาการดำเนินงานตามนโยบาย PEA Smart Green Office
วัตถุประสงค์จริงๆไม่ต้องการรางวัลนะฮะผมกำลังสื่อสารแบบนั้น เราควรจะทำให้ชีวิตการทำงานของเราทุกคนที่อยู่ในไฟฟ้าภูมิภาคสำนักงานใหญ่เนี่ยเราควรมี quality of work life ที่ดีที่ง่ายที่สุดก็คือมีสำนักงานที่สวยงามนะฮะทุกคนมีสภาพแวดล้อมการทำงานที่ดี ส่วนเรื่องกับ process การทำงานก็ว่ากันไปถ้าเรามีสภาพแวดล้อมการทำงานที่ดีการทำงานมันออกมาดีแน่นอนนะครับซึ่งการบริการประชาชนก็จะมีได้ผลตอบแทนออกมาในรูปเป็นรูปธรรม
ส่วนหนึ่งที่เราสามารถช่วย โลกหรือรักโลกเราได้ก็คือการคัดแยกขยะทิ้งให้ถูกต้องถูกที่ถูกทางถูกประเภทครับ
จากกิจกรรมต่างๆภายในอาคารสำนักงานสีเขียวของ พี อี เอ สำนักงานใหญ่ ส่งผลให้ในช่วง หก เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ภาพรวมการใช้น้ำมีปริมาณลดลงจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง การใช้กระดาษลดลง สี่สิบเจ็ดจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ และมีการนำของเสียกลับมาใช้ประโยชน์เพิ่มขึ้น สิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ปริมาณก๊าซเรือนกระจกลดลงน้อยกว่าปริมาณการปลดปล่อยเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประมาณ สองจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ พนักงานทุกคนสามารถมีส่วนร่วมในการพัฒนาสำนักงานสีเขียวได้ง่ายๆ เริ่มต้นจากตนเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการคัดแยกขยะ การทิ้งขยะอย่างถูกวิธี เพื่อสร้างประโยชน์ให้กับขยะนั้น ไม่ว่าจะเป็นการนำกลับมาใช้ซ้ำ หรือว่านำขยะมาเป็นเชื้อเพลิงในการผลิตพลังงานไฟฟ้าได้ต่อไปนั่นเองค่ะ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ใหม่ทาง PEA News สำหรับวันนี้ดิฉันปาจารีสนสินพงศ์ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ